สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้แอลพามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าแต่ว่าเห็ดชนิดนี้นะคะอ่าเป็นเห็ดที่แซ่บที่สุดเลยสำหรับแอลนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่ามันเป็นเห็ดอีหยังก่อนอื่นแอลก็อยากจะขอเตือนนะคะก่อนกินก่อนเก็บเห็ดเนาะเข้าไปศึกษาดีๆก่อนกินก่อนเก็บจ้าเพราะว่าเห็ดบางชนิดเห็ดบางตัวนะคะ จะมีคู่เหมือนที่กินได้และก็คู่เหมือนที่เป็นพิษจ้านะคะเห็ดชนิดนี้นะคะทางเมืองไทยก็เจ้าว่าเป็นเห็ดตายเบื่อ แต่ว่าทางเยอรมันก็เจ้าว่าเป็นเห็ดกินได้แล้วก็เห็ดติดดาวจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเป็นเห็ดอีหยังเนาะจ้าเนาะที่เก่าเวลาเดิมจ้าเพื่อนๆแอลจะพามาเบิ่งเห็ดนะคะ มาเก็บเห็ดเนาะเห็ดชนิดนี้ก็คือเห็ดร่มจ้าเห็ดร่ม Parasol ประเทศเยอรมนีก็เจ้าเอิ้นว่า Riesenschirmpilz เนาะจ้าเนาะเห็นบ่คะหอมมากเลยนะคะ เห็ดชนิดนี้ทางเมืองไทยนี่ ก็เจ้าจะว่าเห็ดตายเบื่อเนาะแต่ว่าอยู่เยอรมันหอมมากเลยจ้ะนะคะ แอลจะเอาไปชุบแป้งทอดก็แซ่บหรือว่าจะเอาไปป่นนะคะ เอาไปย่างแล้วก็ป่นแซ่บจ้านี่โอ้ยเห็ดร่มนะคะเห็ดร่มนี่สังเกตกันง่ายๆเลย ขามันจะขาลายนะคะ ขาลายคือจังขานกยูงจ้าเพื่อนจะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็จะมีวงแหวนนี่เลย เห็ดร่มนะคะ เก็บไปเรื่อยๆ เห็นเลยจ้ะเห็นบ่คะนี่หลายเลยนะคะกำลังออกเลยจ้าช่วงนี้ โอ้โห ดอกสวยๆเลยจ้านี่กำลัง โอ้ลูกแม่ ลูกแม่ ลูกแม่ <laughs> นี่ นี่ เอาไปชุบแป้งทอดแซ่บนะคะอยู่นี่ก็จะเอิ้นว่าพาเนียนเนาะจ้าเนาะนี่เลยจ้าหอมมากเลยเห็ดชนิดนี้และก็แซ่บเห็ดติดดาวนะคะ นี่เลย อุบละนี่ ได้ละสองดอก สวย นี่โอ้ทุกปีเลยจ้าทุกปีเลย ตรงนี้อาจจะมาเก็บทุกปีเลย ออกตรงเวลามากเลยนะคะ นี่เลยจ้าเห็นปะสวยๆนะคะก่อนกินก่อนเก็บนะคะ ศึกษากันให้ดีๆก่อนเนาะจ้าเนาะเห็ดทางเมืองไทยบอกว่ากินบ่ได้แต่ว่าทางยุโรปกินได้นะคะเราก็ต้องไปศึกษาเห็ดแต่ละภูมิประเทศหรือว่าประเทศที่เราอาศัยอยู่จ้าจะเอามาเปรียบเทียบหรือว่าเอามารวมๆกันบ่ได้เนาะจ้าเนาะแอมมาฮอดบ้านแล้วจ้า นี่ก็คือเห็ดร่ม Parasol นะคะ หรือประเทศเยอรมันนี่ก็จะเอิ้นว่า Riesenschirmpilz เนาะจ้าเนาะนะคะเห็ดนี่นะคะ เอามาป่นกะแซ่บเอามา ใส่ต้มยำก็แซ่บจ้าเอามาชุบแป้งทอดก็แซ่บนะคะเห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดติดดาวนะคะ แอลอยากจะขอบอกก่อนว่าเฮ้ยแอลแอลเห็ดชนิดนี้ทางประเทศไทยก็เจ้าบ่กินเด้มันตายเบื่อจ้า เฮาจะต้องเข้าไปศึกษานะคะเฮาจะต้องเข้าไปศึกษาเห็ดแต่ละชนิดเห็ดแต่ละอย่างว่าประเทศที่เฮาอาศัยอยู่อะเฮากินได้บ่หรือกินบ่ได้เห็ดประเทศไทยกับเห็ดต่างประเทศ จะเปรียบเทียบกันบ่ได้จ้ามันขึ้นอยู่กับภูมิประเทศภูมิอากาศเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็เข้าไปศึกษากันดีๆนะคะ เมืองไทยเมืองนอก ต้องศึกษากันดีๆจ้ะเห็ดนะคะเห็ดมันแตกต่างกันมันอาจจะคล้ายกันแต่ว่าแตกต่างกันกินได้กินบ่ได้เราต้องศึกษาเห็ดที่เราอาศัยอยู่จ้ะเดี๋ยวมาเฮ็ดกัน อย่าบอกมากเดี๋ยวตามมา โอเคเดี๋ยวเฮ็ดง่ายๆตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อยเนาะจ้ะเนาะ เห็ดร่มนะคะที่แอลไปเก็บมาแอลจะล้างทำความสะอาดก่อนเนาะจ้ะเนาะแอลจะล้างแต่หัวมันนะคะข้างบนข้างล่างแอลบ่ล้างเนาะ ปกติปัดฝุ่นออกก็ได้จ้านะคะคนเยอรมันก็เจ้าบ่ค่อยนิยมล้างเห็ดนะก็เจ้าจะทำความสะอาดเห็ดโดยการปัดฝุ่นออกจ้าบ่ว่าจะเป็นเห็ดชนิดใดเนาะ แต่ว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดจั่งซี้เลยเนาะ นะคะ เห็นบ่คะล้างออกเนาะ นี่ ข้างล่างเห็ดบ่ให้ถูกน้ำเพราะว่าเดี๋ยวมันอมน้ำมันบ่แซ่บนะคะเพราะว่ามันก็สะอาดอยู่แล้วเนาะ แป้ง ที่แอลจะเอามาชุบ เห็ดร่มของแอลแอลก็จะเฮ็ดง่ายๆแอลก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปจ้ะสองช้อนนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะแอลจะใส่ผงปรุงรสรสไก่จ้า ลงไปนิดนึงนะคะ โซลงไปเลยสูตรไผสูตรมันแซ่บไผแซ่บมันเนาะจ้าเนาะ ตามด้วยพริกไทยลงไปค่ะ ไข่ไก่สองฟอง จ้ะ น้ำลงไปนิดนึงนะคะหลังจากนั้นก็ตีให้มันเข้ากันคนให้มันเข้ากันจ้ะ เดี๋ยวเรามาทอดเห็ดกันจ้ะแอลจะใส่น้ำมันลงไปนะคะแอลจะบ่ใส่น้ำมันหลาย so ส่วนเห็ดร่มนะคะที่แอลล้างทำความสะอาดแล้วแอลก็จะเอามา จุ่ม แป้งที่แอลเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะนะคะ เด้อนี่ กินกับข้าวน้ำปลาพริกน้ำปลาก็แซ่บซื่อๆจ้ะนะคะ So หลังจากนั้นแอลก็จะเอาลงทอดก่อนเลยจ้ะ เห็นไหมคะ นี่ ประเทศเยอรมนีก็จะเอิ้นว่า Panieren เนาะจ้ะเนาะ ชุบแป้งทอดก็คือ Panieren นะคะ ส่วนทางนี้จะเอาลงไว้ก่อนเลย ขุนกินน้ำจ้ะ ขุนกินกับขนมปัง หลังจากนั้นเราก็จะปิ้นทางนะคะโอ้ยหอม นี่ อุ้ยแซ่บเด้อ นี่ หลังจากนั้นก็ลองพลิกอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นบ่เหลืองทองงามนะ Goldgelb คนเยอรมันเขาเจ้ามักเอิ้นนี่แบบละ So พอสุกได้ที่แล้วเราก็จะเอาออก ง่ายๆ นี่ ถ้าเราใส่ไฟอ่อนๆทอดนะคะ เห็ดเฮามันจะออกมาดูดี มันบ่ไหม้ไวเนาะจ้าเนาะ แล้วก็สุกทั้งสองข้างนะคะ เห็นบ่คะ อันนี้ก็คือเห็ดที่แอลอ่าทอดเนาะ อย่าทอดไฟแห้งจ้ะ ทอดไฟอ่อนๆเอานะคะ เห็ดมันจั่งได้กรอบแล้วก็สุกทั้งสองข้าง นี่จ้า นี่ก็คือเห็ดร่มชุบแป้งทอดของแอลเฮ็ดแบบง่ายๆ ตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อยนะจ้าเนาะจะกินกับน้ำพริกกะปิก็แซ่บนะ กินกับพริกน้ำปลาก็แซ่บกินกับข้าวสวยซื่อๆก็แซ่บกินธรรมดาธรรมดาบ่ต้องแกล้มอิหยังก็แซ่บจ้าแต่ว่ามื้อนี้เอาออกมาใส่กับน้ำพริกสามรสนะคะ เปรี้ยวหวานเผ็ดแซ่บนี่เลยจ้ะง่ายๆนะคะ คุณก็กิน กินกับขนมปังนะคะ เห็ดชนิดนี้กินได้จ้ะถ้าเกิดในแถวยุโรปนะคะจะหอมนี่จ้ะแซ่บๆคำใหญ่ๆอืมที่แอลกินได้แบบมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เพราะว่าแอลเข้าไปศึกษาเห็ดชนิดนั้น เห็ดชนิดที่แอลเก็บมาแล้ว แอลต้องชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ากินได้จ้ะแอลจั่งได้กินด้วยความมั่นใจ กินด้วยความอร่อยอร่อย อันนี้ก็คือนิสัยของแอลก่อนแอลจะเฮ็ดอิหยังแอลต้องศึกษาก่อนจ้าว่า กินได้บ่นะคะก่อนที่แอลจะเอามาลงคลิปนะคะ นี่เลยฮ่าแบบเดี๋ยวมื้อหน้าถ้ามันออกหลายๆได้แอลจะพามาป่นเห็ดร่มกินกับข้าวเหนียวร้อนๆอืมร้อนๆอืมบ๊ายบายค่ะ